เปลือกมันสดมากเลยเนาะ กลิ่นหอม แล้วก็โรยชีสข้างบนนะคะ
One more she's not here. I don't know what to do.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หลังฝนตกนะคะอาทิตย์นี้นี่ก็คือฝนตกแล้วก็มีพายุทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เราจะลงสวนนะคะ วันนี้ไปดูสวนส้มนะคะ อัปเดตส้มของเรานะพรุ่งนี้นะคะเฟิร์นก็จะกลับไทยแล้วนะคะ ไปแต่เช้าเลยนะคะ เราก็จะทำอาหาร ก่อนจากไปนะคะ ให้ป้าป้ากับพี่โอคานทานด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกเดือนหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ กินเหมือนคะน้า คือเหมือนต้นคะน้าเลยค่ะ รสชาติใกล้คะน้าเลยกรอบๆ
Eat top.
ที่ท็อป
Small.
อันนี้หวาน เดี๋ยวเราไปเก็บส้มกันตรงนู้นค่ะทุกคน ค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็คือเกรปฟรุตนะคะ นี่ไม่รู้ได้หรือยัง ตรงนี้มันจะเป็นสีแดงๆ กลิ่นมันจะหอมเฉพาะตัวนะคะ อันนี้เราสามารถเอาไปทำแยมเปลือกเกรปฟรุตได้นะคะทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ พอปอกออกมาแล้วมันก็จะเป็น สีแบบนี้นะคะ นี่ สีชมพูนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ลืมต้นมันอาจจะแบบ ขมนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง เฮ้ยแต่อร่อยเฮ้ยอร่อยแต่เปลือกมันขมนิดนึงแต่ถ้าเอาแต่เนื้อนี่คืออร่อยเลย เกรปฟรุตนี่กินคั้นน้ำกินทุกวันนี่คือน้ำหนักลดนะคะทุกคน ลดน้ำหนักอย่างดีเลย ส่วนต้นนี้นะคะทุกคน นี่ต้นนี้มีเลมอน แล้วก็มีส้ม Can I eat this one?
Yeah.
มีส้ม
Bana koyayım sana.
เปลือกมันสดมากเอ้ยโนเปลือกส้มแสบตา
Yes, şimdi
โอ้ส้มอันนี้อร่อยมาก
already.
ยังขมปากเมื่อกี้ อืม หวานเลย
Pick from there.
หวานมากค่ะทุกคน ไม่มีความเปรี้ยวเลย เดี๋ยวไปดูต่อทางนู้นค่ะ โอ้
ส้มทุกคนส้มตุรกีอร่อยนะ
<laughs>
อร่อยมากๆ And also ส้มตุรกีโชว์
เออ
อุ้ยโอเค
อ่ะ put in the basket เลย
Two. Enough over.
อุ้ยแค่นี้ก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ
Let's go. Oh, how many kilo this?
ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือน้ำตกหลังบ้านเรานะคะ พอฝนตกหนักๆเนี่ย น้ำก็จะไหลจากภูเขา ผ่านเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ไหลไปตามร่องน้ำนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ปีนี้อู้ส้มดกมากเลยนะคะ ดกมากเลยดูมีแต่สีส้ม ทุกคนดูต้นนี้นะคะ ต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ แต่แบบว่า ผลแบบเยอะมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ ต้นเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนะคะ ทุกคนเรายังมีส้มจีนไร้เมล็ดอยู่นะคะ ตอนนี้อีกประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ยเขาจะมาเก็บไปขายนะคะ คนที่เขาเหมาส้มจากสวนเราเนี่ยเขาจะเอาจ้างคนนะคะ มาเหมาแล้วก็เก็บไปนะคะ ส่วนทางนู้นนะคะ จะมีส้มจีนเดี๋ยวเราไปดูกันทางนู้นค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือส้มเขาคนตุรกีจะเรียกส้มชนิดนี้ว่าส้มมันดารินนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ชิมจากต้นสดๆเลยนะคะ จะเปลือกบางนะคะ กลิ่นหอม แล้วก็บ้านเราจะมีหลายพันธุ์นะคะ ส้มแบบเนี้ย คนตุรกีชอบมาก ส่วนคนไทยเนี่ยจะเบื่อส้มแบบนี้ จะชอบส้มแบบ ส้ม เปลือกหนามากกว่านะคะ ยังอมเปรี้ยวอยู่อันนี้ อันนี้ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ยังเป็นเขียวๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนะคะ มีอีกค่ะ
Tamam.
เหรอ
Ha.
<laughs> อันนี้ก็ดกมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าผลจะเล็ก อีน้ำ
Huh?
ชิม อันนี้เปลือกสีจะเข้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะคะทุกคน กลิ่นจะแบบคนละแบบเลย เดี๋ยวเรามาชิมว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากัน ถ้าพ้นโควิดแล้วอยากให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านไร่ตุรกีนะคะ จะพาชิมส้ม อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก หวานแบบ หวานน้ำตาลเลยอะ
This one no pips. The other one was with pips. But no pips.
อันนี้ไม่มีเม็ด อันนี้ไม่มีเม็ดแล้วหวานมาก แล้วอร่อยมากเลย ขนาดแบบเก็บจากต้นยังหวานขนาดนี้ อันนี้ก็คืออะโวคาโดนะคะทุกคน ตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ เรามาเก็บสักนิดนึง นี่หนึ่งลูก อันนี้เอง
Oh, big one back there. Behind there.
โอ้นี่ ลูกใหญ่มาก สองลูกนะคะ เราจะเก็บไปนะคะ นี่จะให้ทุกคนดู สดๆจากต้นนะคะ แต่ว่า ยังทานไม่ได้นะคะทุกคน มันจะต้อง บ่มนะคะ บ่มให้มันนิ่มนะคะ ก็ประมาณ 10 วันนะคะ กว่าจะนิ่มนะคะ ว่าจะกินได้เราต้องบ่มนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นบ้านนะคะ ทุกคน ขึ้นบ้านเรา เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในครัวค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นบ้านมาแล้วนะคะเฟิร์นก็จะมาเริ่มทำอาหารกันนะคะ แล้วก็อาหารวันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องล้างเยอะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ มาดูส่วนผสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ มักกะโรนีนะคะ อันไหนก็ได้ เดี๋ยวเราจะต้มแบบ al dente นะคะ เขาจะมีบอกว่าถ้า al dente 8 นาที ถ้าเป็นแบบสุกปกติก็ 12 นาที เราจะทำเป็น al dente นะคะทุกคน แล้วก็มีเห็ดนะคะ เห็ดแชมปิญอง ถ้าใครไม่มีก็ใช้แบบกระป๋องก็ได้นะคะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมนะคะ มีเนย มีนม ชีสนะคะ กระเทียม แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็ออริกาโน่ พริกไทย แล้วก็เกลือนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใส่เนยนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พอเนยละลายก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใครจะใส่หอมสับก็ได้นะคะทุกคน เมื่อกี้นะคะ เฟิร์นลืมบอกว่ามีไก่ด้วยนะคะ เราก็ใส่ไก่ไปด้วยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ พอไก่เริ่มขาวเราก็ใส่ นี่ลงไปเลย หอมมากเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ถ้าเห็ดสดนะคะ มันจะหอมกว่าเห็ดกระป๋องนะคะทุกคน เราสามารถใช้เห็ดนางรมหลวง ออรินจิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันเนื้อแน่นๆใช้แทนได้นะคะทุกคน ผัดไปสักพักนึงนะคะ จนเห็ดมันสลดลงนะคะ ใส่เกลือเพิ่มนะคะ ปรุงได้เรื่อยๆ ปรุงทีละน้อยนะคะ พอรสชาติไม่ถูกใจก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ยังเค็มไม่พอก็ใส่เพิ่มแต่ว่าอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราเห็นเยอะแบบเนี้ย สักพักเห็ดหดนะคะ หดแล้วแบบอ้าวเค็มแก้ไม่ได้นะคะ ใส่ทีละน้อยๆนะคะทุกคน ทางนู้นนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคนเราจะเอาเกลือนะคะ ใส่ลงไป1ช้อนชา แล้วก็เอาลงไปเลย แล้วก็คนด้วยนะคะ ถ้าไม่คนเดี๋ยวมันติดกันเป็นพืดนะคะทุกคน เราก็จับเวลาไปเลย 8 นาทีค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนเฟิร์นก็จะเอา แป้งนะคะ 1 ช้อนโต๊ะผสมกับนม 1 ถ้วยตวงนะคะ เอาให้ละลายให้หมดเลยนะคะทุกคน นี่นะคะน้ำมันก็จะออกมาจากไก่กับ เห็ดนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะ เอา นมเนี่ยใส่ไปเลยนะคะ มันก็จะข้นแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องเอา ครีมวิปปิ้งครีมนะคะ 200 มิลลิลิตรเนี่ย ใส่ลงไปอีก ลดไฟนะคะทุกคน เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คนนะคะ คนต่อไป แล้วก็ใส่ออริกาโน่หรือว่าจะใส่ใบเบซิล ฝรั่งลงไปก็ได้นะคะ หรือจะใส่พาสลีย์แห้งพาสลีย์สดก็ได้แล้วแต่ แต่ณเวลานี้มีแค่ออริกาโน่นะคะทุกคน แล้วก็ใส่พริกไทยดำ แล้วก็ใส่ ชีสลงไปค่ะ แล้วก็คนไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ต้มออเดนเต้เสร็จนะคะเฟิร์นก็จะ เอามา สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็จะ เอามาใส่ในนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ยังเปิดไฟ อ่อนอยู่นะคะ แล้วเราก็จะ ค่อยๆคนค่ะ แล้วก็โรยชีสข้างบนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ มาทานกันค่ะทุกคน
Dum.
วันนี้ทานง่ายๆนะคะ
Ay.
Karabiber.
มันไม่ผัดไปแล้วนะ
Var.
Is it spicy or honey?
No, the first.
Full bunu koy.
My pocket chili. It's good, always work.
อร่อยมากค่ะ
No,
มันอร่อยนะ
ไม่กินเดี๋ยวพรุ่งนี้หม่ามีพาโอคานไปไทยแลนด์ โอคานกินไก่
มันไม่ใช่ไก่
มันไม่ใช่ไก่นะลูกเยอะมาก เป็นไง
Okan sorsana.
พี่โอคานชอบ ไหม
Adı ne bu yemeğin?
อันนี้ไง เคมาหรือมันค่ะ
Kremalı mantarlı tavuklu makarna.
มากัน
Daha var mı mami?
Right.
No, you giving pancake.
How is it today we eat different food, not Thai?
อร่อยมากๆนะ If little bit spicy, it will be more tasty.
นี่ไง Chili and this not good.
อันนี้เป็น
ไม่เข้ากันเลย
Have you more or what?
You eat that much enough แล้ว
Aynen ben yiyeceğim.
<laughs>
Benim büyümem.
Why you not come to kitchen? I was gonna teach you how to cook. Because one month I'm not stay here.
Look on. One more she's not here. I don't know what to do.
ป๊าป๊าจะต้องเป็นคนทำกับข้าวให้พี่โอคันกินนะคะ
One. Every day, gevrek and sandwich. Our big chef going to corn. I want to cry.
โอคันเอาอีกไหมลูก อิ่มมะจานเบ้อเร่อเลยเนาะ
อร่อยมากๆทุกคน
ตอนนี้นะคะ กระเป๋าก็เกือบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทานข้าวเสร็จ แล้วก็เอากระเป๋าขึ้นรถแล้วก็เรียบร้อยนะคะเพิ่นซื้อตั๋วประมาณตอนที่มันมีโปรโมชั่นนะคะ ก็ประมาณ$500 500แบบนี้ไม่เคยห่างพี่โอคานเลยเนอะ
Okan gonna cry.
Mommy going now.
เดี๋ยวคืนนี้นอนกับโอคันดีกว่า เดี๋ยวให้แม่นอนกับมามินนอนกับโอคันโอเคไหม
ได้ค่ะ
กินส้มวันนี้จุกเลยอะค่ะ จุกเลย ไหนพูดสิจุกเลย
จุกเลย What's that mean?
จุกอะแล้วก็ eat too much I pain. อันนี้ I think I allergy again อะ What?
Allergy.
You didn't take any tablet, anything. Why you keep allergy? Allah.
No, I don't know.
Sinek belki.
โอคันจับสิ จับดิ
Yok.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ รอบาบ้ามาจากโรงพยาบาลนะคะ ไปเอาผลตรวจตอนเที่ยงคืนนะคะ กลับมาตอนนี้ก็ตี 1แล้วนะคะ ยังไม่ได้นอน นี่ก็คือผลตรวจโควิดนะคะ ก็คือ negative ไม่ได้เป็นทั้งแมทแล้วก็เฟิร์นนะคะ ก็โล่งไปนะคะ ก็พร้อมเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋านะคะ ทุกคนทางนู้นนะคะ อันนี้ก็ Thailand Pass นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี ผลฉีดวัคซีน ใบฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนแล้ว2เข็มนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ กระเป๋าอ๋อมีอีกใบหนึ่ง นี่ป้าเตรียมให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเหลือกระเป๋าอีกใบหนึ่งเดี๋ยวจะใส่คอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ จะไปนอนแล้วค่ะน้องนะคะ น้องก็ตื่นเต้นนะคะ ไม่ยอมนอน เพิ่งจะนอนไปอาบน้ำแล้วก็พาน้องนอนนะคะ แล้วก็ <laughs> บาบ้าคิดถึงนะคะ ไม่อยากจากกันนะคะ ไม่อยากจากกัน You don't want I leave ใช่ไหม <laughs>
I don't know ทุกคน I no have idea. Maybe I little bit freedom or I feel how you say?
You smile, I see you freedom.
What freedom? Who gonna take care house? Who gonna take care Okan like that? And waiting for our fly
เอ้ย
<laughs> for next month. Huh?
1 เดือนกับอีก1อาทิตย์นะคะ กว่าเราจะได้เจอกัน
Yeah.
ค่ะ
So this is the your last video from the house, huh?
Yes.
Yes, I hope you can have good trip.
ก็
Everything gonna be okay.
Oh, we gonna ask.
Yeah.
ในสถานการณ์โควิดเฟิร์นก็ไม่เคยนะคะ มันจะยากกว่าเดิม โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มาเจอกับเราคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นคลิปตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ ก็ สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.